ถ้าลูกป้อนแรกเกิดวัน 2 วันแรกผมควรให้อาหารกับน้ำเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่โดยปกติแล้วนะครับโดยทั่วไปอาหาร 1 ส่วนน้ำ6 ส่วน เพราะว่า 1-2 วันแรกของลูกนกเกิดใหม่เนี่ยครับผมต้องบอกว่าเขายังมีระบบย่อยที่มันไม่ดี เพราะฉะนั้นเราควรให้อาหารที่มันเหลวๆหน่อย ในช่วงที่ระบบย่อยของเขากำลังพัฒนากระเพาะพักยังไม่ได้บีบตัวอะไรมากมายเนี่ยอาหาร 1 ส่วนน้ำ6 ส่วน และต้องเป็นอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก 39ถึง40 41 ประมาณนี้นะครับไม่ควรเกินนี้หลาย ๆ ครั้งที่เราจะเจอเคสในโรงพยาบาลที่กระเพาะทะลุ crop burn นะครับจะเจอแบบทุกเดือนละเดือนหลายๆละหลาย ๆ เคสสำหรับมือใหม่ เพราะเมื่อไหร่ที่โดนกระเพาะโดนลวกแล้วเนี่ยนานๆไปครับมันจะเป็นแผลแล้วมันจะทะลุนะครับทำการผ่าตรงผ่าตัดอะไรหลากหลายวิธีเลย ลูกนกแรกเกิด 1-2 วันแรกควรใช้อาหารต่อน้ำ1ต่อ 6 แล้วก็อุณหภูมิ 39-41 องศาประมาณนี้ครับ แก้ปัญหาระบบย่อยผิดปกติ เพิ่มการดูดซึมสารอาหารต้องกอนโดราเอนไซม์